ช่วงเทศกาลสงกรานต์เราก็ต้องแต่งตัวแบบนี้แหละฮะให้เข้ากับบรรยากาศ
ใช่ ใช่ค่ะสีสันสดใสแบบนี้แล้วก็อย่างที่เราแบบว่ารู้ๆกันแล้วว่าจันทบุรีเนี่ยถือได้ว่าเป็นสงกรานต์กลางคืนแห่งแรกนะคะของประเทศไทยก็ว่าได้ทีนี้ในเรื่องของความพร้อมค่ะ
ครับ อืม อืม
มันจะต้องมีพร้อมหลายอย่างนะ
คืนนี้ใช่ไหมฮะคืนนี้ครับ
ใช่ค่ะในส่วนของคืนนี้ในเรื่องของความพร้อมในการเผชิญเหตุการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บกรณีอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับเทศกาลสงกรานต์กลางคืนของจันทบุรีค่ำคืนนี้เนี่ยมีความพร้อมอย่างไรนะคะเราร่วมพูดคุยกับคุณสุชาติขวัญใจค่ะหัวหน้ากู้ภัยของสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี
มาหลายปีการเตรียมการในเรื่องของกำลังพลเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อโอเคครับคือคือทุกทุกถนนที่เราเคยเอ่อรื่นเริงกันเนี่ยเราคงจะมาฟื้นความจำกันตั้งแต่สองสามปีก่อน
ค่ะ
คนคงจะเยอะเหมือนเดิมนะฮะ
ค่ะ
คาดว่าคนทั้งจังหวัดในจันทบุรีแล้วก็จังหวัดข้างเคียงเนี่ยคงจะมาเที่ยวกันมาก พร้อมกำลังพลคนบรรทุกน้ำความรื่นเริงเสียงเพลง อ่าแล้วการละเล่นต่างๆเนี่ยคงจะแน่นทุกถนนนะก็ที่เตรียมคนไว้ทุกถนนแล้วครับไม่ว่าจะเป็นถนนในตัวเมืองแล้วก็รอบเมือง
ค่ะ
อ่าเฉพาะคืนคือวันนี้นะ
ค่ะ
เฉพาะคืนวันนี้ส่วนการคมนาคมเนี่ยทางตำรวจจราจร
ค่ะ
อ่าได้ได้จัดจัดถนนทุกเส้นเนี่ยให้ให้สามารถที่จะโฟลว์ตัวรถ อ่าไหลไปได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญสุดก็คือหน้าโรงพยาบาลปกเกล้าเป็นโรงพยาบาลศูนย์ที่จะต้อง
ค่ะ
รับคนเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งป่วยธรรมดาป่วยปกติป่วยจากอุบัติเหตุและป่วยจากการละเล่น
ค่ะ
สงกรานต์เนี่ยขณะนี้ได้ได้ได้ปิดถนนนะเดี๋ยวดูประมาณสัก สักประมาณน่าจะประมาณทุ่มหนึ่งคงผมคาดเดานะว่าประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งกำลังจะมืดเนี่ยคงจะปิดถนน ถนนเลียบเนินนะหน้าโรงพยาบาลพระปกเกล้าทั้งหัวถนนท้ายถนนเปิดเปิดไว้สองเลนเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เปิดไว้สองเลนเอาไว้ให้รถพยาบาลรถเจ้าหน้าที่พยาบาลรถดับเพลิงรถกู้ภัยได้วิ่งส่วนประชาชนทั่วไปจะเข้าไม่ได้ ประชาชนทั่วไปจะเข้าไม่ได้นะครับต้องตรงไหนเข้าว่าเข้าไม่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เข้าได้เฉพาะเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลกู้ภัยรถฉุกเฉิน แล้วก็รถเจ้าหน้าที่ที่ที่เกี่ยวข้องที่มีความสำคัญที่จะต้องผ่านหน้าโรงพยาบาลปกเกล้าประชาชนผ่านได้ครับหนึ่งสองสองเลนนะด้านด้านฝั่งริมทะเลสาบเนี่ยผ่านได้
ค่ะ ค่ะ
ผ่านได้ปกตินะครับแต่ว่าจะผ่านได้เร็วช้าขนาดไหนก็ก็แล้วแต่ว่าจำนวนคนที่จะมีมากน้อยนะครับก็ก็เตรียมคนไว้แล้วทั้งทั้งบนบกนะฮะส่วนในทะเลสาบนาเชย ขณะนี้ได้เตรียมเรือไว้สองลำนะฮะเตรียมเรือไว้สองลำเผื่อว่าถนนมันใช้ไม่ได้จริงๆรอบทะเลสาบนาเชยอาจจะต้องใช้กำลังคนขนคน เจ็บไข้ได้ป่วย ลงเรือแล้วก็วิ่งลัดทะเลสาบลงมาที่ โรงพยาบาลปกเกล้าขณะนี้ก็เตรียมการเรียบหมดแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะที่
แล้วก็อีกอีกถนนหนึ่งอีกถนนหนึ่งถนนตีรัดหน้าเซ็นทรัลเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็ก็คาดการณ์เหมือนกันเพราะว่าเซ็นทรัลถนนตีรัดเนี่ย ทางทางเซ็นทรัลเนี่ยเขาจัดการละเล่นอาจจะมีดนตรีมีความบันเทิงคนคงจะทยอยไปเล่นตรงนั้นส่วนหนึ่งก็เตรียมกำลังคนไว้เหมือนกันร่วมกับตำรวจจราจร
ค่ะ
เพื่อระบายรถให้เกิดความคล่องตัวมากที่สุดจะช้าจะเร็วก็อยู่จำนวนคนมากน้อยนะครับผม